แกงอ่อมไข่แซ่บๆฮ้อนๆเฮากะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะเบิงเบิงหน้าตา อ่อมไข่เนาะเฮ็ดง่ายๆแล้วก็มีประโยชน์นำเนาะแถมประหยัดนำ บุ้งฝากกดช่องกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้บุ้งนำนี่เด้อแล้วก็มีวิธีเฮ็ดง่ายๆแซ่บๆหลังจากนี้เราจ้า มาเบิ่งวัตถุดิบที่เฮาจะใส่เฮ็ดเนาะว่ามีหยังแหน่เนาะมีไข่ไก่มีน้ำปลา มีผงชูรสแล้วก็มีน้ำปลาร้าหอมแดง พริกกะเหรี่ยงต้นหอมผักชีเนาะแล้วก็มี แมงลักแล้วก็มีตะไคร้เนาะเฮาก็ไปเริ่มเฮ็ดกันเลย ต้มน้ำให้เดือดเนาะแล้วก็น้ำนี่บ่ต้องใส่หลายใส่พอเอาเจาะเนาะแล้วเอา หอมแดงที่เฮาไปบุบไว้กับ พริกกะเหรี่ยงลงไปเนาะ งั้นผู้ใดมีเด็กน้อยนี่ใส่เป็นลูกโดดแทนบ่ต้องใส่พริกเนาะ ใส่ตะไคร้กับ พริกกะเหรี่ยงลงไปเลย บ้านบุ้งก็จะกินเผ็ดแน่ สูตรนี้แซ่บแน่นอนแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเนาะเฮ็ดง่ายๆเลยเชื่อว่า แต่ละบ้านก็จะมีไข่ไก่อยู่ สูตรแซ่บๆก็คือเฮาสิเฮ็ดไข่ชิ้นใหญ่ๆเนาะเฮาจะบ่คน ลงไปเลย เฮาก็จะค่อยๆคนเนาะเพราะว่าเฮาอยากได้มันชิ้นใหญ่ๆ เฮาก็จะเริ่มปรุงรสกันเลยใส่น้ำปลาร้าเนาะ น้ำปลาจะเพิ่มความหอม กลิ่นคลีนจมูกขนาดเลยแล้วก็ ผงชูรสเนาะใส่ตามความชอบผู้ใดบ่กินบ่ต้องใส่ผงชูรส ผู้ใดมักนวดหลายก็ใส่ตามชอบเลย เบิ่งไข่เฮาชิ้นใหญ่ๆเลยนะสะใจ พอไข่เฮาสุกแล้วเฮาก็เอาผักเฮาลงเลย เฮ็ดง่ายๆเลยเมนูนี่ เฮาก็จะซิมรสแล้วก็ปรุงเพิ่มตามชอบเจ้าของเนาะ อ่อมไข่เฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วเนาะ